สวัสดีค่ะ มาถึงสัปดาห์ที่ สอง กันแล้วนะคะ กับโปรแกรมการออกกำลังกายแบบ FITT เราไปดูกันเลยค่ะว่าสัปดาห์ที่ สอง มีอะไรบ้าง และถ้าใครยังไม่ดูสัปดาห์ที่ หนึ่ง ก็ย้อนไปดูก่อนได้นะคะ ไปกันเลย ในส่วนของสัปดาห์ที่ สอง นะคะ อาหารการกินก็จะมีประมาณนี้ค่ะ วันที่ หนึ่ง มื้อเช้าเป็นขนมปังโฮลวีตสองแผ่นค่ะ มื้อเที่ยงเป็นผัดผัก มื้อเย็นเป็นโยเกิร์ตค่ะ แล้วก็วันที่ สอง นะคะ มื้อเช้าเป็นขนมปังโฮลวีตสองแผ่น มื้อเที่ยงเป็นข้าวผัดรวมค่ะ แล้วก็มื้อเย็นนะคะจะงดค่ะ วันที่ สาม นะคะ มื้อเช้าเป็นโจ๊กปลาค่ะ มื้อเที่ยงเป็นข้าวไข่ข้นค่ะ แล้วก็มื้อเย็นเป็นโยเกิร์ตรสธรรมชาติค่ะ วันที่ สี่ นะคะ มื้อเช้าเป็นโยเกิร์ตค่ะ มื้อเที่ยงเป็นไข่ตุ๋น แล้วก็มื้อเย็นเป็นฝรั่งหนึ่งลูกค่ะ วันที่ ห้า นะคะ มื้อเช้าจะเป็นไข่ต้ม มื้อเที่ยงจะเป็นอกไก่ต้มค่ะ มื้อเย็นจะเป็นแครอทต้ม แล้วก็วันที่ หก นะคะ มื้อเช้าจะเป็นไข่ต้ม มื้อเที่ยงเป็นต้มจืดค่ะ แล้วก็งดมื้อเย็นนะคะ วันที่ เจ็ด ค่ะ มื้อเช้าเป็นไข่ตุ๋น มื้อเที่ยงเป็นข้าวผัด แล้วก็มื้อเย็นเป็นโยเกิร์ตค่ะ ในส่วนของการออกกำลังกายนะคะ มีการปรับเปลี่ยนการออกกำลังกายโดยเปลี่ยนไปออกกำลังกายในส่วนอื่นบ้าง เช่น ปั่นจักรยานแบบเพิ่มแรงต้านนะคะ แล้วก็ฮูลาฮูปได้ทั้งในส่วนของความยืดหยุ่น แล้วก็มัดกล้ามเนื้อน่องด้วยนะคะ แล้วก็มีการเพิ่มความหนักของการออกกำลังกายมากขึ้น ไม่ว่าจะเป็นการวิ่งเร็วขึ้น และก็วิ่งนานขึ้นนั่นเองค่ะ แล้วก็ก่อนออกกำลังกายอย่าลืมวอร์มร่างกายกันก่อนด้วยนะคะ เดี๋ยวจะเกิดการบาดเจ็บได้ค่ะ ค่ะสำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะ ขอบคุณสำหรับการรับชม เจอกันในคลิปหน้าค่ะ ขอบคุณค่ะ